สวัสดีครับ กลับมาพบกับขงโจ้ นักปราชญ์ทุกมิติ วันนี้ ผมขออนุญาตเล่าเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรดี แล้วแต่ความเชื่อนะ ในการใช้วิจารณญาณ ซึ่งทุกครั้งที่ผมทำ ทุกครั้งนะฮะ ก็เพื่อทุกๆคน ไม่ได้ว่าเพื่อตัวเองเลย แล้วมันก็จะปรากฏ พิลึกพิลั่นแบบ สิ่งเหลือเชื่อ ซึ่ง มันยากที่จะ หาคำตอบ หรือจะบอกว่า มันไม่ได้เสแสร้งในการทำ มันไม่ได้มีการใช้เทคนิคในการทำ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ นะฮะ เอาละ ผมมี สิ่งหนึ่งนะ ไม่รู้จะแม่น หรือไม่แม่น แต่มันเตือนค่อนข้างถี่เหลือเกิน แล้ว มันก็เกิดปรากฏการณ์อย่างเช่น นาฬิกาข้อมือ มันหลุดมันขาด แล้วก็เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำ แม่น้ำอะนะ ที่ มันสวนกับธรรมชาติอะการเดินของแม่น้ำ กับสิ่งที่เราเห็น มัน บ่งบอกอะไรบางอย่าง ผมก็เลยไม่อยากจะ พูดเพื่อให้มัน เหมือนว่าจะหิวแสงหรือจะมาหาผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า มันต้องเกิดอะไรขึ้นนะ ภายใต้ของการเลือกตั้ง ก็หมายถึงว่า เราจะเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องถามก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งอาจารย์ปริญญาหรือกกต.หรือผู้ที่มีความรู้นะ หากมันเกิดเหตุ เจ้าเดิมเจ้าเก่า แล้ว เราจะเอายังไงกับการเลือกตั้ง คุณเข้าใจใช่ไหม คือ เวลามันเขาเรียกว่าอะไรอะเวลามันสูญสิ้นไปแล้ว มันมีความรู้สึกที่ผมรับ แต่ก็ไม่อยากจะคิดมากอะเนาะผมอยาก จะจริงๆแล้วผมอยากจะทำนายหรือแสดงความคิดเห็นแล้วให้มันผิดบ้างอะ จริงๆนะผมอยากจะทำนายแล้วก็บ่งบอกว่าเฮ้ยคุณผิดวันนี้คุณไม่แม่น จริงๆนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะมาท้าทายหรือว่าอะไรนะแต่ว่า ผมบอกเลยนะครับว่ามันคืออะไร ก็คือวันนี้นะมันปัญหาชายแดนแล้วแหละเจ้าเก่าไทยเขมร ผมถึงบอกไงครับว่า มันเป็นการ ทำทุกอย่างเกี่ยวกับคุณอนุทินเนี่ย แปลกมา สมมุตินะ ผมกำลังมองอยู่ว่า หากเกิดเหตุภัยขึ้นมาเลือกตั้งได้ไหม มันก็ยังคงต้องอยู่ในรูปแบบของการรักษาการแทนไปเหมือนเดิม หรือเลื่อนกำหนดการเลือกตั้ง ใช่ไหมหรือว่าอะไรยังไง หรือ ให้มันผ่านพ้น แต่ถ้ามันผ่านพ้น ผมบอกตรงนะ7 จังหวัดอะนะครับ7 จังหวัดอะ ผมว่ารอบนี้ วันเลือกตั้งอะ คือมันเหมือนเป็นเกมที่ว่าไม่มีกำหนด ของการเลือกตั้งอะ คือ มันเหมือนมันเป็นจุดอ่อนของ วันนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณอนุทิน คุณก็จะต้อง รับมือแล้วล่ะ มันจะชัดหรือไม่ชัดแต่ผมเชื่อว่า sixth sense ของผมมันไม่ค่อยพลาดอะนะฮะไม่ค่อยพลาด เขาก็คงจะต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ อาจจะล็อกเป้าอาจจะทำอะไรประชาชนยังไงก็ ทางกอรมนหรือข่าว ทางการทหาร เพราะถ้าจะให้ดูในลักษณะก็คือว่า วันนี้เขมรน่ะ มันลุกคืบ แล้วเราก็ต้องกลับมาคิดแล้วครับว่า หากเขมร มันทำลายระบบของการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าเนาะ เราน่าจะ คุยกับสหประชาชาติเกี่ยวกับ ที่เขาสนับสนุนเกี่ยวกับ ระบอบประชาธิปไตยของเขมรนะ เพื่อให้ยักษ์ใหญ่เขาไปกดดัน ว่าช่วงของ ก่อนเลือกตั้ง หรือหลังเลือกตั้งเขมรจะต้องไม่แสดงพฤติกรรมใดๆ ถ้าไม่ให้ยักษ์ใหญ่เนี่ยผมว่ายากนะ เพราะยังไงเขาก็คง มองเห็นไทยไม่คณามือเหมือนเดิมแหละ แล้วการที่เขาป่วนอย่างนี้ มันมีผลกระทบอะไรหรอ ก็ดึงเกมไหมครับ ก็รู้ว่าคะแนนเรตติ้งสู้ไม่ได้ 4 ปีและอาจจะแพ้ผลยาว มันโคตรทุเรศเลย จริงๆนะ ผมว่าคนไทยทุกคนนะฮะ วันนี้ต้องกลับมาคิดแล้วนะ คุณจะเอายังไง คุณลองนึกดูดีๆนะ ถ้าเขาป่วน ทำไมเขาต้องป่วน ทำไมเขาต้องไม่ให้ประเทศไทยมีการเลือกตั้ง คุณนึกภาพออกมา หรือถ้ามีการเลือกตั้ง 7 จังหวัดอะ มันอยู่ยังไง ตอนนี้ ถ้าผมคาดการณ์นะ ไอ้ DSL อะไรอะ30130ใช่ไหม ผมว่าเขาพร้อมแล้วมั้ง มันทำแม่งนะผมมอง ผมโดนลักษณะแบบนี้วันนี้ นะครับ ช่วยเช็คข่าวให้หน่อยแล้วกันเพื่อความมั่นใจ ก็คือทางการทหารนะฮะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ใช่ว่าจะ ทุกครั้งที่ผมพูดเนี่ยคุณก็รู้อุโมงค์ผมไม่เคยเห็นก็มีเขาเดินทางมายังไงก็รู้ รู้หมดเลย แล้ววันนี้กับสิ่งที่ผม รับสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย ผมไม่รู้ว่า องค์เทพ องค์ไหน หรือจะเป็นสถาบันหรือจะเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ผมสักการะบูชาพระองค์ท่านเคารพนับถืออยู่ ไหว้ทุกวันอาทิตย์ไงก็คือรัชกาลที่5ผมก็ไม่รู้ แต่ อย่างเช่นตรงบริเวณของอะไรนะ เหมือนที่เป็นช่องตีนเขาข้อพับหักศอก เดินหน้าผาอะไรเหล่านี้ นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ประเทศไทยอ่ะ ไปผ่อนปลนก็คือไม่ได้ไปกดดันเขมร คุณเข้าใจไหม คุณไปผ่อนปลนแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ระดมคนมาอยู่แนวหน้า แล้วสิ่งที่สำคัญเลยรอบนี้ เขาเอาเด็ก เอา สิ่งที่มันโคตรทุเรศอ่ะ สิ่งที่เขาไม่ได้สู้ด้วยตนเองคุณเข้าใจไหม ดังนั้น เขาพยายามทำลายของการรักษาการแทนไง ผมมองนะ ดังนั้น เกมนี้มันก็พลิกล็อกได้เหมือนกัน พลิกล็อกก็หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำ ในเมื่อถ้าประเทศไทยจะถึงระบบของการเลือกตั้ง แต่จู่ๆประเทศเพื่อนบ้าน เขา สาดกระสุนนะหรือสาดจรวดมา คุณลองนึกดูว่าการ ใช้ระบบ รัฐธรรมนูญหรือระบบ เขาเรียกว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ย ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงสันดานของเขมรนะ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าการข่าวคุณเช็คให้ดี เรา วันที่ 6-7 แน่นอน ยังไงเลือกตั้งหีบ ไม่มีวัน เข้าใจใช่ไหมครับ มันก็มีเพียงแค่แก้เกมก็คือว่า กกต.หากคุณมีความเคลื่อนไหวจากฝ่ายของทหาร ที่เราจะต้อง สร้างความเข้าใจก็คือ7จังหวัด ที่จะต้องให้เลือกตั้งล่วงหน้า ไม่งั้นมันจะไม่จบเรื่องไง คือ แล้วพอเลือกตั้งล่วงหน้า หีบอยู่ยังไงใครรักษาการอันนี้คือสิ่งที่คนไทยไม่ได้สร้างมาตรฐานเอาไว้ให้แบบชัวร์ๆว่าใครจะเป็นคนที่ปกปักรักษาคุณ เข้าใจใช่ไหม ผมกำลังคิดอยู่ นี่คุณ พยายามนึกดูนะ เพียงแค่พลเรือนไปเลือกตั้งเนี่ย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คง สาดกระสุนแล้วแหละ ก็ในเมื่อ เขากำลังจะถูกทำลายระบบไง เรากำลังถูก แล้วเชื่อว่า เวลาตอนนี้คือมันเหมือนไม่มีเวลาที่จะต้องแบบมานั่งถกกับกัมพูชาแล้วล่ะผมมอง มิฉะนั้น ทำไม นาฬิกาผมถึง มันขาดมันหลุด เป็นสแตนเลสนะคุณลองคิดดูดิเป็นเหล็ก เราวันก่อนนะผมแขวน องค์พระ แล้วก็ ไอ้หูหิ้วเหล็กอะขาด แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับ ตึกถล่มนะถ้าจำไม่ผิด คือสิ่งที่ผมกำลังมองเรื่องของนาฬิกาผมกำลังมองอยู่ว่า นะฮะผมกำลังมองอยู่นะ ก็คือตอนนี้ รถไฟ กับสิ่งที่มันหล่นลงมา เคนอะ อย่าลืมต้องตรวจสอบรางของรถไฟด้วยว่าหมุด อยู่หรือไม่คืออยากให้เช็คประเด็นนี้ก่อน ประเด็นของหมุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเคนหรือเป็นของรถไฟ ถ้าหมุดโดนดึงหรืออะไรยังไงแล้วมันเกิดไอ้นี่ปะทะแล้วก็คว่ำคุณนึกออกไหม ซึ่งถ้าหมุดเป็นอย่างนั้น คุณลองนึกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นคราวนี้โอ้โหเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้าง จะต้องเอาให้ชัวร์ก่อน คือเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องของรางรถไฟก่อนด่วนเลย คืนนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้นะ ฝากถึงคุณอนุทินเลยครับ ถ้าคุณเชื่อผม ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ดีมันจะได้ป้องกัน แต่จะได้หาข้อมูลที่ถูกต้องก็คือว่าถ้าหมุดนะมันหายไปหรืออะไรยังไงแล้วก็เกิดกรณีที่รถไฟมันมาถึงเหตุการณ์บวกกับข้างบนผมว่ามันเป็นการตั้งใจเลยนะคราวนี้ มันไม่ใช่เป็นเชิงอุบัติเหตุแล้วนะแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นการประมาทเลินเล่อ คือคำตอบเหล่านี้มันจะปรากฏชัด แล้วพอคำตอบเหล่านี้ปรากฏชัดคุณก็ลองนึกดูว่ามันมีแผลตรงไหน คงเข้าใจนะ ผมก็ไม่ต้องอธิบายเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องราวความลับแน่ นะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่มีโอเคมันเป็นไปตามนั้นตามอุบัติเหตุจริงก็โอเคก็ต้องไปดูที่ชายแดน นะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าทางการข่าวของทหารไทย ผมเคยพูดเอาไว้แล้วด้วยว่า เราจะต้องกดดันเขมรต่อแล้วเราจะต้องนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตลอดว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเขาทำอะไรอะไรยังไง ไม่ใช่ว่า เสร็จศึกแล้วก็ ปล่อยเลยไม่ใช่นะ คุณอย่าลืมว่ามันเจ้าเล่ห์อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่า ไปเปิดโอกาสให้เขาเนี่ย ทำอะไรก็ตามเนี่ยลักษณะที่เขาไปเรียกร้องผมเชื่อว่าเขาต้องเรียกร้องให้กับคนเขมรของเขาอยู่แล้วแหละ สร้างปลุกระดมขวัญกำลังใจอะไรยังไงแล้วก็สิ่งเหล่านั้นแหละที่เขาจะบ่งบอกว่าปกป้องพลเรือนแล้วเขาก็ จัดการไทยถ้าผมมอง คุณเข้าใจนะ ดังนั้นเขาก็จะอ้างหรืออะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นทั้ง JBC ที่เราเลื่อน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็จะบ่งบอกว่าก็ JBC ไม่ยอมคุยไม่รู้อะไรยังไงอันนี้คือพยายามจะโทษไทย ไม่แน่นะกรณีตรงนี้ แล้วก็กลายเป็นเหตุไงว่า ไทยเรา ผิดข้อตกลง เพราะ มันจะต้องโยงเข้าไป ในลักษณะ ดังนั้นเมื่อเขารู้ว่าเราจะยกเลิก MOU 43 เขาถึงเคลื่อนไหว แล้วก็จะต้องมีไส้ศึกไทยเหมือนเดิม หาให้เจอนะครับ ผมรู้ว่าคุณเจอนะ แต่จะเก็บเขาไว้ทำอะไรผมถาม ผมรู้ว่าทุกคนรู้ แต่ในเมื่อคิดไม่ซื่อกับประเทศไทยอ่ะแล้วคุณจะเก็บไว้ทำไมอ่ะผมถาม คุณลองคิดดูเนี่ยป่วนแม้กระทั่งเลือกตั้งเพื่อจะหาผลประโยชน์อะไรยังไง และไอ้สิ่งที่มันเกิดเหตุเนี่ยตั้งแต่ภาคใต้มาเนี่ยใช่งั้น หรือว่าจะเถียงผมกอรบน ใช่ไหม เอาสักทีเถอะเอาให้มันจบ แล้วคราวนี้ กำลังมองอยู่ว่าเนี่ยเหมือนอย่าง MOU 43 แล้วก็ 44 เนี่ยจริงๆแล้ว เหมือนหลายคนก็บอกว่าอู้มันจะต้องไปติดกับกฤษฎีกาผมบอกเลยว่ามันจำเป็น ยิ่งมันมีอยู่เขมรนะมันยิ่งทำอะไรบุ่มบ่ามมากกว่าเราอีก แล้วผมถามว่าเวลาเขาละเมิดอ่ะ เราเคยเอาผิดอะไรเขาได้มั่งอ่ะกับ MOU คุณลองนึกดู คุณจะเอา MOU 43 แล้วไปบอกสหรัฐอเมริกาเหรอ เนี่ยเขาละเมิด แล้วสหรัฐอเมริกาเขาจะช่วยเหรอ คุณลองนึกดู ไอ้วันนั้นที่เขามาคุยนี่มันเป็นไตมันเป็นอะไรนะปฏิญาณ ใช่ไหมเป็นของสหรัฐมันไม่เกี่ยวอะไร แต่การที่มี MOU 43 มันก็คือเป็นการตกลงระหว่างไตรภาคีคือเรากับเรา ที่เหลือก็คือกลุ่มอาเซียน เนี่ย มันถึงพยายามบ่งบอกไงว่าวันนี้หนึ่ง มันสร้างความอ่อนแอดราม่าเหมือนเดิมผมมองแล้ว มันสร้างความอ่อนแอมันสร้างความดราม่าให้ไทยเราเป็นคนกระทำตั้งโน่นนี่นั่นกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วมัน ก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นแหละไปถ่ายทอดออกไปว่าไทยเรา เอาที่ของเขา ทำลายเขา แล้วก็เลื่อน JBC จริงๆแล้วการที่เราเลื่อน JBC อ่ะ เขาเองก็ไปแก้ เราทำถูกแล้ว ดังนั้น JBC ไปล็อก มันไม่ล็อกวัน ถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวจริงๆจริงๆเอาเวลานี้ตอนนี้หรือพรุ่งนี้ ลองถามดูว่า JBC เรากำหนดวันล็อกสเปคเลย เราแกล้งโยนหินถามทาง แล้วถ้ามันไม่ตอบโอเคตกลงชัวร์ครับ แนวโน้มเหลือเกิน จริงๆแต่ถ้าเกิดมันตอบโอเคตกลง แล้วเราก็ พูดเลยต่อหน้าสื่อเลย ว่ากัมพูชาคุณรับปากแล้วกับการเลือกตั้งของประเทศไทย คุณจะไม่มีเหตุการณ์ใดๆ ที่จะทำลายระหว่างมิตรภาพเราขีดเส้น deadline ไปเลยแล้วก็พูดให้มัน กลุ่มอาเซียนเขาได้ชัดไปเลยว่าวันนี้ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่ระบบของประชาธิปไตยในการเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดเขมรมันละเมิดแล้ว มันทำลายระบบนี่ชัวร์นะผมโดนสะกิดอีกแล้ว กอรมนอย่าให้มีคนที่เป็นไส้ศึก ทีมทหารก็อย่าให้มีใครที่ไปรายงาน ขอเป็นคนไทยรักชาติเถอะวันนี้มันเป็นวันกองทัพไทย ผมพูดได้เท่านี้ เอาละผม เริ่มมีความตรงประเด็นแล้วคราวนี้เริ่มจะบ่งบอกผมเยอะขึ้น มิฉะนั้นการเลือกตั้งจะไม่มี วันและกำหนด มันจะได้ทีหมดเลยอ่ะคุณลองคิดดูครับมันจะได้กับใครมั่ง คุณลองคิดดู จริงไหมถ้าไม่แก้เกมในวันนี้ ผมก็นึกไม่ถึงว่าการเมืองไทยโอ้โหเอากันแบบนี้เลยเหรอ ไปสมรู้ร่วมคิดกับต่างประเทศจนทำลายกับการเมืองไทย อย่างนี้มัน เจ็ดชั่วโคตรเถอะ จริงๆ ผมว่ามันทำแม่งเลยนะ ครับ ดูการข่าวให้ดีแล้วก็ดูไอ้ DHL ไอ้30หรือ03อะไรอ่ะ150กิโลอะไรอ่ะ ที่เขาจะต้องมีรหัสหรืออะไรยังไง ผมว่า คืออย่างนี้ ถ้าประเทศจีน สามารถคุมเกมอยู่ มันก็จะต้องมีลักษณะที่ว่ากัมพูชามันก็จะต้องแบมือขอ ผมเข้าใจใช่ไหม แล้วมันถึงจะโอ้เอาไปหมุนแล้วก็ มันจะไม่สนใจกับ คือเข้าใจใช่ไหม วันนี้ที่มันทำลักษณะแบบนี้เกมการเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนอัดไง อัดฉีดมันไง support มันไง ดูเส้นทางการเงินสิ ใคร support หรืออะไรยังไงดูให้ดี ผมไม่ได้เด็กอมมือนะฮะ ทุกครั้งที่ผม พูดถึงแผนระบบการจัดการ การ สู้รบ แล้วก็การวิเคราะห์ของผมมัน ถูกทางอยู่ตลอด ทั้งที่ผมเองก็อยากจะบอกว่าวันนี้อยากจะ ผิดสักครั้งเถอะ จะได้รู้ว่าไม่แม่นบ้าง แต่มันก็เค้าโครงมาตลอดเลย ผมไม่รู้ว่าฝั่งไหนสิ ดูดีๆครับ ดูรอบด้านทางด้านบนเลยตั้งแต่พม่าลาว แล้วก็กัมพูชาดูให้หมดเลย นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เมื่อคุณเจอเหตุแบบนั้นผมว่าจะได้รับมือถูกแล้วก็จะได้รู้ว่ากกต.จะกำหนดเลือกตั้งยังไงนะฮะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเขมรมันจะต้องทำแผนอย่างไรในการสกัดกั้นพวกเขา นะฮะแล้วก็ สื่อต่างๆเพราะว่าตอนนี้ บางครั้งอ่ะคุณเห็นไหม เขาไม่ยอมเนี่ยชัวร์เลย เขากำลังบีบ ชัวร์กดดัน นึกไม่ถึงเลยเนาะ เป็นเพราะว่าอะไรอ่ะเป็นเพราะว่า เรามีโผ เรามีกระแสเรตติ้งมาแรง ถึงบล็อกไม่ให้คุณอนุทินคุณลองนึกดูดิ ผมว่านะ ให้คุณอนุทินแลนสไลด์ไปเลย จะได้จบไป จริงๆนะ มันจะได้หายซ่าไปสักทีไอ้การเมืองที่ ไปสมรู้ร่วมคิดกับ ขอสักครั้งเถอะรอบนี้อย่าว่า มาเลือกที่รักมักที่ชังหรือจะมาเอ็นเอียง แต่รอบนี้ ขอเถอะ จริงๆ ชัวร์ เอาละ ทางการทูตข่าวต่างประเทศทางการทหารเช็คด่วนครับไม่มีความเคลื่อนไหวยุ่ง ผมบอกได้เลย แนวโน้มค่อนข้างชัดเจนมากแล้ว ขอบคุณทุกคน นะฮะก็ลองดูแล้วกันถ้าผิดก็บอกมาเลยว่าผิดแล้วผมก็จะได้รู้ว่าผิดแล้ว แต่ผมมองแล้ว ประเด็นนี้ค่อนข้างชัด ลองดูก่อนแล้วกันสำรวจ นะฮะขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ